สวัสดีท่านผู้ชม เพื่อนๆ หลังจากลงทะเบียน หลังจากลงลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ผ่านนั้นเพื่อน ก็เลยพาเพื่อนๆมาดู ตอนนี้เราอยู่ หลังจากที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง ไม่ผ่านนั้นเพื่อน ภายในสิบนาทีเพื่อนขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย พอกลับมาลง สิบกว่านาทีเต็มเพื่อน อันนี้ข้องใจมากเลยเพื่อน น่าจะมีเยอะกว่านี้หน่อยนะเพื่อน หนึ่งล้านหนึ่งล้านกว่าคน ลงทะเบียนภายในสิบหน้าสิบ สิบยี่สิบนาทีก็ เต็มเพื่อนๆลงไม่ได้แล้วกลับมาลงอีกทีหนึ่งลงไม่ได้แล้วเพื่อน อันนี้ติ ติรัฐบาลหน่อยนะเพื่อน เพราะคน ขาด รายได้มีเยอะนะ เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่รามอินทรา ซอยแปด วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู อะไรจิ๋วๆขนาดเล็กแต่เป็นระดับประเทศนั่นเพื่อนหรือว่าระดับโลกก็ได้นั่นเพื่อน เราอยู่ นั่ง บี ที เอส มาก็สะดวกนะเพื่อนแต่ตอนนี้ กำลังก่อสร้างนะเพื่อน บี ที เอส สายสีชมพูนั่นเพื่อน รามอินทรา ว่าอะไรมันขนาดเล็ก ระดับประเทศ เพื่อนๆ ก็ตามมาดูแล้วกันเพื่อนๆมาตามมาเพื่อนๆ ก็มาเจอจนได้นะเพื่อน ที่ดินโฉนดขนาดจิ๋วของประเทศไทย อยู่รามอินทราซอยไม่ใช่ซอยเพื่อนแยกสี่เพื่อนเข้ามาสุดซอยเลยนะเพื่อน แต่จะไม่มีป้ายบอกนะเพื่อนมีแยกหกบอก มาตามมาดูแล้วกันเพื่อนๆว่าที่ดินขนาดจิ๋ว โฉนดที่ดินขนาดจิ๋วมันเป็นอย่างไร มาตามมาเพื่อน มันก็จะเป็นป่าหน่อยนะเพื่อนพามาให้เพื่อนได้ดูกันว่า ไอ้ ที่ดินโฉนด ขนาดจิ๋ว มันลักษณะเป็นอย่างไรเพื่อนๆมาดูกันแล้วกัน ก็จะเขียนเป็น ที่ดินพื้นที่เล็กที่สุดในประเทศไทย ขนาดพื้นที่ก็เขียนบอกเลยนะเพื่อนๆ ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางวา หนึ่ง หนึ่งขีดสิบอ่ะเพื่อนๆ ก็จะบอกรายละเอียดเพื่อนๆ เราพามาดูอีกด้านหนึ่งเพื่อนๆรกหน่อยนะเพื่อน นี่เป็น อีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อน ก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเขียนที่ดินพื้นที่เล็กที่สุด เหมือนอีกฝั่งหนึ่งแต่ รูปด้านล่างจะเป็นพื้นที่นะเพื่อน เข้ามาดูใกล้ๆเลยนะเพื่อน จะเขียน อ๋อจะเป็นพื้นที่ แล้วก็บอก เมตร เป็นเมตรสามด้าน นะเพื่อนๆเนาะ ก็มา ถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ดูกัน ดูรอบ รอบข้างก็จะเป็นป่านะเพื่อน เป็น พื้นที่ที่อนุรักษ์ไว้เพื่อนๆรอบข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตึกนะเพื่อน มันดูลักษณะ เป็น เทปูนนะเพื่อนเสา ข้างๆก็จะเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ก็ไปค้นประวัติมานะเพื่อน ก็เป็นพื้นที่ขนาดเล็กที่สุด ในประเทศไทยนะเพื่อนเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง ตารางวา เจ้าของคือ คุณศรีศักดิ์ ว่องสงสารอดีตรองผู้ว่าเฮ้ยผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย ที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นที่ ชายธงตั้งอยู่ในซอยวัดไตรนาราม ถนน รามอินทราซอยแปด เขตบางเขนกรุงเทพมหานครเพื่อน อย่าลืมว่าแยกสี่นะเพื่อน มาดูภูมิทัศน์ ลักษณะก็จะเป็น ขนมเปียกปูนนะเพื่อนเป็นสามเหลี่ยมเพื่อน จะมีต้นกล้วยมาบังอยู่นะเพื่อน ก็ไปค้นประวัติมานะเพื่อน ก็ มรดกจากคุณแม่ถมรัตน์ ว่องสงสารโดยแบ่งออกมาจากที่ดินเดิมหนึ่งร้อยตารางวา ที่คุณแม่ได้มอบให้พี่สาวไป ส่วนแปลงจิ๋วมอบให้คุณศรีศักดิ์เป็นเจ้าของ ก็มาบอกให้เพื่อนได้รู้กันนะเพื่อน ด้านล่างจะเป็นตมเลยนะเพื่อนลงมานี่โอ้แฉะเลยเพื่อน ปัจจุบันได้เก็บเป็น ของสะสมที่มีค่าชิ้นหนึ่ง หลังจากนั้นได้ไปติดต่อกับ สำนักงานที่ดิน กรุงเทพมหานครสาขาบางเขน นะเพื่อนๆ ก็มาเล่าสู่กันฟัง มาบอกให้เพื่อนได้รู้กัน จากนั้นได้ทำการสร้าง แท่งคอนกรีตเท่ากับขนาดของที่ดินจริง ตามที่สำนักงานที่ดิน ก็มีชิ้นหนึ่งนะเพื่อน สงสัยจะเก็บไว้ให้ดูเหมือนเหมือนด้านอีกอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อน วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนดูนะเพื่อน ที่ดินขนาดเล็ก จิ๋วโฉนดนะเพื่อน เป็น เป็นโฉนดที่ดินขนาดจิ๋ว ระดับประเทศเลยนะเพื่อน หรือว่าระดับโลกก็ได้นะเพื่อน อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อน บ๊ายบาย